อีกสักครู่ค่ะ อยากจะเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้บังคับบัญชาได้ และถ้าเป็น100คัน ขณะนี้รถบดนะคะ ซึ่ง
สนับสนุนข่าวโดย Night Wish Group และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้ม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พร้อมพลตำรวจตรีธีรพล จินดาหลวง ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจตรีธัชชัย ปิตะนีละบุตร รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พลตำรวจตรีประการประจง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พร้อมปลัดจังหวัดชลบุรี ขนส่งจังหวัดชลบุรี ร่วมกันแถลงข่าว ผลการระดมกวาดล้างการแข่งขันรถในทาง และความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในช่วงระหว่างวันที่ 20-30 มิถุนายนที่ผ่านมา บริเวณถนนหน้าโรงแรมเดอะไทด์ รีสอร์ท บางแสน จังหวัดชลบุรี ทั้งนี้สามารถจับกุมผู้กระทำผิด ข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย 11 ราย ทำการว่ากล่าวตักเตือนผู้ปกครอง 82 ราย ทำการตรวจค้นร้านขาย ดัดแปลง จำนวน 1,307 ครั้ง จับกุมดำเนินคดีร้านแต่งรถ 8 ร้าน พบท่อไอเสียไม่ได้มาตรฐาน 761 ชิ้น ความผิดตามพรบจราจรทางบก และพรบอื่นๆที่เกี่ยวข้อง 3,075 ราย ตรวจยึดรถยนต์ 11 คัน รถจักรยานยนต์ 2,157 คัน ทำประวัติกลุ่มเสี่ยง และผู้กระทำความผิด 1,242 ราย และส่งฟ้องศาล 3 ราย พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้ม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 เปิดเผยว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีนโยบายปราบปรามแก๊งรถจักรยานยนต์แต่งซิ่ง แว้นป่วนเมือง เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยที่ผ่านมาได้ให้นโยบายจัดการอย่างเคร่งครัด จนสามารถมีผลการปฏิบัติในวันนี้ ซึ่งของกลางท่อไอเสียไม่ได้มาตรฐาน ก็จะมีการทำลายต่อไป
และแข่งรถในทางนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ โดยท่านพลเอกจากทิพย์ชัยจินดาเนี่ยได้เน้นย้ำนะครับ เด็กแว้นที่มาสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนเนี่ย ต้องหมดไปจาก จังหวัดทุกจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะภาค2เราเนี่ยนะครับด้วยความร่วมมือจากจังหวัดชลบุรีและขนส่งจังหวัดรวมทั้งทหารด้วยนะครับ เราก็ร่วมมือกันบูรณาการในการปราบปรามเด็กแว้นนะครับ วันนี้ทั้ง 8 จังหวัดนะครับ ทั้งชลบุรีระยองจันทร์ตราดฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนและสระแก้วเนี่ยก็มาแถลงผลงานในการจับกุมทั้งรถยนต์ที่ดัดแปลงนะครับ มีการดัดแปลงทั้งท่อทั้งเสียง และก็มีการดัดแปลงตัวถังต่างๆเนี่ยเราก็สามารถจับกุมได้แล้วก็ดำเนินคดีไปมากกว่า 3,000 รายครับ